มาเร็วไปเร็วขึ้นมา เต้าหูเต้าขึ้นมาเต้าขึ้นมา เต้าขึ้นมา ขึ้นมาไปแล้ว
ไปเลยฮะไปเลยฮะ สุดยอด
ได้ละ รถ จะไปยากเลยวะ
จะรอดนะฮะ
มั่ง หายากหาเย็น
พี่ชายชื่ออะไรฮะ
ปีตอกลงจู
ตีตอกอะไรนะฮะ
ลงจู
ลงจู
มาจากซาอุดิอาระบู
กินยาบ้างนะฮะ
ทำไม เอ้ยหาลูกพี่ใหม่ดีกว่ามั้งฮะอืม
เป็นห่วงฮะ เฮ้ยผมล้อเล่นฮะ
อืมอืมเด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  แต่มันแป๊บนึง ลองมาสิ โอ้ต้องไปทำงานก่อนนะให้ได้รถหนึ่งคันก่อนอะ โอ้ไม่น่าที่เองทำเดี๋ยวไปหารถอีกคันหนึ่งแล้วเองไปทำอาหารมาให้หน่อยโอเคไหม
โอเคครับ
เองไปทำไปฟาร์มอาหารมาให้หมดเลยนะ โอเคปะ
ได้ครับ
หาส่วนผสมฟาร์มอาหารมาให้วะ
ครับผม
อืมถ้าฟาร์มเสร็จแล้วหาเสร็จแล้วมายืนรอที่กะลาไอ้รอที่กะลาดอะตรงไอ้ ที่เราไปตะแกะไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์นี่มา
ได้ครับ
เออ มือรอเดี๋ยวว่าไป ว่าไปหาลองลองไปถีบดิไอ้พวกนี้
I'm moving to Vice City.
เฮ้ย เออไปทำงานนะโอเคเปล่าเจอกัน เดี๋ยวซื้อรถก่อนเออเออ
โอเคครับผม
<laughs> ไอเตี้ยหูเอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยรีบไปดิเอา
มากระทืบมากระทืบ
ก็รีบขึ้นไปดิ
ไปได้
I boxed in college, shithead.
โอเคครับผม
เออเจอกันเจอกัน โอ้มีรถมอเตอร์ไซค์ว่ะ ขอบคุณน้องโชค โชคน้องรัก เจอชื่อเมืองเทนะเตี้ยหู ผมมีมอไซค์แล้วโคตรพิ้วอะทีเนี้ย มีมอไซค์แล้วโคตรพิ้ว อัวน่าเป็นน่าจะเป็นที่อัวว่ะ ที่อัวไม่ไม่สามารถขโมยรถอะไรได้อะเพราะดูปิงวะดิสองสี่ห้า ปิงสองสี่ห้า ที่มันทำไม่ได้เพราะว่าปิงนี่แหละ ซิมซาจุยตะนำบงตรงมี โอ้โห ตาย อีกห้าเครื่องได้รถแล้วเหรอใช่หรอ อีกห้าเครื่องแล้วเหรอสวย ทุกครั้ง ที่ได้ลงมาณผืนน้ำแห่งนี้ เราก็คิดไม่ได้ว่าตัวตนเราแล้วแท้จริงนั้นเราเป็นใคร ทำไม เราถึงต้องมาว่ายน้ำที่นี่ทุกวัน เพราะอะไรกันนะ เชื่อหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามีเอสพันนะคิดดูว่าจะเท่ขนาดไหนแล้วเอาไอ้พูดแค่นี้ล่ะ แค่ double T ว่าเท่ขนาดนี้แล้วอะเอสพันว่าจะเท่ขนาดไหน หวาน หวาน ปัมปัมปัมปะดัมปัมปะนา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 ปัมปัมปัมปะดัม Give me give me your baby ถ้าหมอไปช่วยไกล
มาเร็วมาเร็ว บูมาเร็ว
ทิ้งน้ำทิ้งน้ำ
เอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งน้ำ
ไปครับไปครับไปครับ
ทิ้งน้ำทิ้งน้ำ
เออว่ะ
ทิ้งน้ำทิ้งน้ำ
ทิ้งน้ำไปกว่ามั่ง
เอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งน้
หน้าตาคุณคุณหน้าตาคุณคุณ
หน้าตาแบบโอ้โห รู้เลยใคร
ราชาโปร
ว้าวลาว
ำเหลาวู้
เอาที่โรงพยาบาล
โชคชะตาทั้งนั้นจะลกกับเรานัก
แล้วแล้ว
ถ้าไม่เอาอัวไปส่ง
จุดจุดทูบยัง
เดี๋ยวเราได้เห็นดีกัน
เอาว่ะ เอาว่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะบอกหกว่ะเฮ้ย
แต่จนทุกคนไม่ได้เด้อ เอาไปไหน ล่วงรถ
เขาเขาเขาสลบเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกเราไปปล่อยเขาโรงพยาบาล
โอ้แล้วมึงไม่ค่าเข็มขัดน้อยเว้น
โอ้อยากชอบเลย
ไม่ยอมค่าเข็มขัดน้อยฮะ
โอ้ขอโทษได้ปะล่ะโอ้
แก๊งแรกเราจะตีไอ้แก๊งเวนเนี่ย
โอ้ก็คนมันไม่รู้เนาะ
เฮ้ย เขาจะเอ๋อน่ะ
ติเตอร์ติดของขับเด้อไม่เกี่ยวเด้อ
ลงมาไม่ใช่ทางนี้
เอาลงมาเป็นที่แล้วเหรอ
อันนี้มันเลเวลเก่าใช่ป่ะ
ก็คือเลเบลไง
อ๋ออ๋อนี่คือเลเวล ทุกคนมีคู่ ไม่ไม่ต้องไม่เดี๋ยวเขาจะเออไปส่งโรงพยาบาล เขาไม่รู้หรอกเขาสลบอยู่เขาโดนอะไรมาเขาซื้อกันมาก็จำไม่ได้แล้ว กูมาอยู่โรงพยาบาลได้ไงวะ
พี่ติ๊ดพี่ติ๊ดเร็วๆ <laughs> ดูของเพลินเชียร์
ไอติดคนแรก โดนก่อนเลย
ถุงซิปไซลอส
อันละหมื่นอู้ เฮ้ย
มันมันต้องมีล็อกเกอร์ก่อน อ๋อ แล้วมันคาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะนะ
ไปเร็วไปโรงพยาบาล go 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 โรงพยาบาล go โรงพยาบาล hospital อีสปอร์ต
เอา เอาโอ้
น่าจะไม่ทันว่ะ
เดี๋ยวเราไปเลี้ยงหมูกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปทำไปทำหอยกันเลยดีปะ
ทำหอยเลยเหรอ
ก็ดีนะ ไปทำหอยเลยก็ดีนะ
อเพียวคนที่สอง
แล้วเดี๋ยวไปทำหมูต่อ
ไอติดคนแรกก่อนอเพียวคนที่สอง อัวตายนานแค่ไหนมันต้องนานกว่าอัวสองเท่า เออโดนได้ไม่เป็นไรของว่าหายว่าเอาคืนสองเท่า
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ จะฮู้ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอ้เรามันคงไม่รู้หรอก โรงพยาบาลโรงพยาบาลเก่าหรือวันใหม่วะ
โรงพยาบาลไอ้นี่แน่เลยอะตรงที่ทำใบขับขี่อะเดี๋ยวไปดูก่อน
ใช่หรอ
ไม่ใช่โรงไม่ใช่โรงพยาบาลนอกเมืองเหรอ โรงพยาบาลไหนอะ
โดนหมดอะ
เอา
สลัดโดนหมด
โอ้รถยางแตกอีก
ดูทรงแล้วไม่ถึง
โดนหมด
ติ๊กคนเดียวนะไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับฉันเด้อ
ไอ้ดุ๊กมันก็ไม่เกี่ยวเด้อ
ไม่ยุ่งเด้อ
รถคันนี้ไม่มีชื่อมอส
ไอ้ดุ๊กมันก็ไม่เกี่ยวเด้อ
รถคันนี้ไม่มีคนชื่อมอสเด้อ ไปแล้วหมอครับ
เคส
ไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
ดีครับคุณหมอณัฐพลดีครับผม
ไปแล้ว
เอ๊ะคุณคุณอะ
อยากได้ใจพี่หมอมานะ
อ่าผมหลีกทางให้ละ ผมหลีกทางให้หลานแล้วกันนะนะนะอ่าเชิญ
มาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วหมออุดหู
อ่า
โคทิน
นี่เพิ่งบินมาค่ะ
หนูมารีเมื่อไหร่จะมีตังค์บ้างเนี่ยคะ
หนูมารีกำลังจะพยายามหาตังค์ค่ะ หาไม่ได้เลยค่ะ
หาไม่ได้เลยค่ะ
ตายแล้ว
เดี๋ยว
เข้ามายังไม่ถึงยี่สิบนาทีก็เจ็บอ่ะ แล้วก็โดนหมอเก็บตังค์ห้าร้อยอ่ะ
เออ
แล้วก็ไม่มีตังค์ค่ะ แล้วก็มาตายอีกอ่ะ
มาตายค่ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ว่าไงสิ
ขอหมอนสักใบได้ไหม หนูมารีชอบนอนหมอนสูง
เออนอนหมอนสูงด้วย
หรือเชื่อว่าอ้วหาเรื่องทะเลาะได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่ว่าจำอะไรตรงนี้ไม่ได้อ้วหาเรื่องทะเลาะไอ้พวกแก๊งนี้ได้อยู่แล้ว
ไอ้เจ๊แกเขี่ยยังไง
เมื่อไหร่อ่ะยังไม่หาย
แกเขี่ยยังไงนะ
เมื่อไหร่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เมื่อไหร่
อะไรของแกวะนะฉันงงเลย
คุณลุงเมื่อกี้กีตาร์ชนมือผมหรืออะไรชนก็ไม่รู้นิ่ม
ๆมันเป็นหรอกนะ บทเพลงแห่งความรักและสันติ
สวัสดีครับ
บทเพลงนี้แด่คนที่มีความรัก
ไม่รู้นะครับภาพตัดขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีแล้วภาพตัดครับ
อ๋อรบกวนคนไข้ไปนอนที่เตียงนะคะ
คล้ายๆกันเลยอะ
ตัดตัดกันเก่ง
อากาศ
ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนะคะคนไข้
เฮ้ยโอ้ไม่นี่ได้ไหมโอ้ไม่นอนได้ไหมโอ้จ่ายตังค์ได้ไหม
อ่าฉีดยาเข็มละห้าร้อยอ๋อแต่ก็กดลงไปนอนแล้วก็สองร้อยห้าสิบ
แล้วมันนานไหมกว่าจะเต็มอ่ะ
ก็ประมาณห้าถึงสิบนาทีครับ
อ๋อลุกให้ไวเลย
จริง
เอาไปสองร้อยสิบเป็นห้าร้อยแล้วกันถือว่าช่วยๆกันหน่อย
โอเคครับ
อืม ฉีดยากันหน่อยสงสารด้วย
บินเป็นซิป
อืม
แล้วค่าชุบเท่าไหร่อ่ะ
หืม
ค่าชุบ
เอาจุดออกเอาจุดนี้ออกเลย
อ๋อนึกว่าชอบฮะ
อืม
นึกนึกนึกว่านึกว่า
หมอชื่ออะไรเนี่ยปิดหน้าปิดตามาเนี่ย
อ๋อชื่อต๊อกแต๊กค่ะ
เขาก็คิดห้า
ฮะมันชื่อมันคุ้นๆจังวะ
มันเป็น
ต๊อกแต๊ก นี่มันหมอทำไมเนี่ย
ร้าย
อ๋ออ๋อเป็นหมอแล้ว
เอาไป
มันมันได้เลือกตอนเตียงก็ได้
ดี
ว่าเป็นคนดีของสังคมว่า
มีข้าวสักจานไหม
ต้องต้องเป็นหมอ
ไม่มีข้าวสักจานไหมเป็นหมออะ
รักษา นี่สิบมันมี
มีข้าวสักจานไหม
ด้วย
มีครับ
ซื้อต่อก็ได้จานหนึ่งว่าทำไม่เป็น
ให้สองเลยไม่ต้องให้ตังค์
อ๋อขอบคุณครับ
อ่ะใจดีเห็นปะ
ขอบคุณมาก อืมใจดีแล้วจูกีมา
ครีมวิ่งเก็บถังขยะอยู่หน้าโรงพยาบาล
โอ้โหแม่งเฮ้ยชีวิตโคตรอดสูนี่ปะเนี่ย
จาน พาชูครีมไปทำงานด้วยดิ
นั่นใช่ไหมน่ะ ไปดูดิใช่ป่ะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไปทำงาน
ใช่ใช่อาจารย์ใช่ ใช่ใช่
อืม
อะไรอ่ะ เอ้าอาจารย์
อื้อหือ
ฉีดขาด้วยเด้อหมอ
ได้เลยไปโดนอะไรมาเนี่ยจูกิม
โดนรถชนมา
อืม
อาจารย์ขอตังค์หน่อยดิ
ของชู
เก็บตังค์ไปไว้เนี่ย
กิมนี่อยู่ที่แปดร้อย
แปดร้อย
โคตรแพงเลยไกด์ห้าร้อยบอโอ้โห
แปดร้อยเลยเหรอ
ฉีดยาห้าร้อยครับ แล้วก็
ลดให้หน่อยไม่มีตังค์
อ่ะอ่ะหกร้อยอ่ะเองหก
ห้าร้อยก็ได้ห้าร้อยห้าร้อยเอาดิวะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะห้าร้อยก็ได้อ่ะอ่ะมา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 อ่า
เลขอะไร
เฮ้ย
สองสองศูนย์สองสองศูนย์
จังเลย
ไปเร็วจูเกมไปไม่มามากไปซื้อรถ
ชูครีมไปทำงานกับอาจารย์
โอเคจานจน
อืมดูก็รู้สภาพเงี้ย จนชัวร์
ใช่
หมอก็ไม่มีเงินเดือนเดี๋ยวเป็นคนดีของสังคมเห็นไหมอาจารย์
อืมโอ้เหลืออีกหมื่นเดียวได้รถแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยสุดยอดเลยอาจารย์
รีบไป เร็ว
ทำงานก่อนนะแม่
เกี่ยวนี่ใช่คนที่เขามาแจ้งความ
มีคนแจ้งความจับอาจารย์ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่เขาบอกว่าทำอะไรนะพยายามฆ่าไอ้คุณลุงอ่ะ
เขาบอกว่าอะไร คุณลุง
ลุงที่พูดจาไม่รู้เรื่องอ่ะที่ตัวบอมแบมหน่อยอ่ะ
โอ้พยายามฆ่า
ใช่เขาบอกว่าหัวเขียวๆอะ
ไม่ใช่หัวเหรอไม่มีคนอื่นหรือเปล่า
มีอยู่คนเดียว <laughs> มีอยู่คนเดียว
เอามอไซค์ก่อนพอดีมอไซค์ว่าความตาย คนที่ชนอัวมันมีคนมาชนอัวเราจะไปตามสืบกันว่ามันเป็นใคร โอ้เห็นว่ารถมันเป็นรถเก๋งอะนั่งกันมาเยอะภาพตัดเลยหลังจากนั้นอะ
ใช่เหรอ
อืม
ต้องเรียกค่าเสียหายนะอาจารย์
มันจะกระทืบมันด้วยทั้งวัน
กิฟต์โอ้โหเด็กแก๊งอยู่ไหนแล้วเหอะจริง
อยู่ไหนก็ไม่รู้ แก๊งเกิ้งไปไหนหมดก็ไม่รู้ ตอนแรกว่าคิดว่าเอ๊ะ เราจะทำแก๊งต่อดีไหมนะเออไม่เป็นไรหรอกแรกๆเดี๋ยวพาไปหาเงิน
อาจารย์จะทิ้งเหรอ
เปล่าก็เผื่อหรือจะไปมีพงมีผัวเป็นตัวเป็นตนนี่ไง
ไม่มี โสดตลอดกาล
สถานการณ์เลยเหรอโอ้โหน้ำมันรั่วว่ะ เดี๋ยวคือ เฮ้ยเฮ้ยมันรถมันขับเกี้ยวกาดจังวะ สุกิมรถมันไปเอ้ยอ๋อต้องสตาร์ทก่อนปะวะ หรือว่าน้ำมันมันรั่วหมดแล้ว อ๋อนี่ไง ได้อยู่
ไม่จานรวยแท้
ไม่รวยนะ แค่ไปปล้นปล้นตู้รัว
ปล้นตู้เหรอ
ๆใช่ใช่ใช่ ต้องมีเงินห้าหมื่นก่อนเอาง่ายๆต้องมีรถคันแรกก่อนอ่ะไม่งั้นมันไม่มีอะไรเก็บของอ่ะของในตัวอ้วนนี่ผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยเนี่ย อะไรวะน่ะ ลงจากรถทำไมอ่ะ
ไม่ได้ลงชูคิมเห็นรถอยู่ข้างหน้าอาจารย์เนี่ย
ใช่เหรอไม่มี
รถจานชน โอ้จบแล้ว
มันรัดเข็มขัดไม่ได้ด้วยอ่ะ ก็ระวังด้วยแล้วกัน
โอเค
โอ้โหรถแม่งพังเลย อืมไม่เป็นไร
นั่นแหละบอกแล้วว่าเห็นชน
เออ ไม่รถมันจะพังก่อนนั้นนี่แล้วโอ้ไปประสานงานกันมาไงหรือบอกว่าสลบเลย
อ๋อ
เดี๋ยวพอนี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวว่าให้รถลื้อแล้วลื้อเอารถคันนี้ไปทำข้าวกับนี่ให้พร้อมเลย สรุปว่าจะปล้นเหมือนเดิม
อ้าวแล้วชูปล้นไม่ได้เหรอชูปล้นเป็นนะ
แล้วเดี๋ยว ใช่เหรอปล้นเป็นเหรอ
เป็นดิ
อะไรไม่พูดเราโอ้โห
เอา <laughs>
แม่งเอ้ย
ยังไม่รู้เลยจะเอาเงินไหนไปซื้อแฮกเกอร์ปูนเนี่ย
ปล้นเป็นใช่ไหมช้าหรือช้าหรือเร็วหรือเปล่า
เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เร็วสุดๆเร็วสุดๆโอ้
เร็วหรือเปล่า โกหก โกหกอะไรออกนะ
โอ้ไล่ออกเลยเหรอ ก็ก่อนที่เขาจะเอาออกเนี่ยปล้นมาสิบกว่าเครื่องอะ
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ดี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  ส่งคนซ้อนท้ายไม่ดี <laughs> ใช่เหรอ คนซ้อนท้ายเลยเหรอ ยังเด็กอยู่นะ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วพ่อหรือมาแล้ว
เอามันแจ้งตำรวจด้วยเหรอ
เหลือซอสเหรอฮะ ไปซ่อมรถกันก่อนกัน
อาจารย์แฮกเกอร์โฟนเครื่องเท่าไหร่อ่ะ
สองพัน มีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
พันพันเจ็ด
ทำไมไม่มีตังค์เลยเนี่ยไม่ได้กาชาปองเหรอ
เพิ่งโอ้กระชับปองเนี่ยแหละพันเจ็ด
ฮะ แล้วไปเรากินลูก
ไม่ต้องหา ห้าลูก
เอาแล้วยี่สิบลูกอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มาตอนไหนเพิ่งมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งมาใช่ไหมโอเค